คนที่ดูดวงถ้าเขาไม่มีปัญหาจริงๆเขาคงไม่ตัดสินใจดูเขาไม่ได้อยากมาฟังว่าปัญหามันคืออะไรแต่เขาอยากมาฟังว่ามันพอจะมีหวังในปัญหานั้นไหมคนส่งคิวมาจองดวงแล้วเราพิมพ์มาว่าขอเงินคืนได้ไหมไม่มีเงินซื้อข้าวการดูดวงมันเป็นการรู้อนาคตก็จริงแต่ข้าวนะมันเป็นวันนี้ด้วยซ้ำที่เราจะต้องกินซึ่งมันก็โดนเราโดยตรง อันนี้เป็นไพ่สามดาบนะคะสามดาบเนี่ยมันเป็นลักษณะของความสัมพันธ์สองสามคน นั่นหมายถึงว่ามันมีแนวโน้มที่อาจจะมีเรื่องของความสัมพันธ์สองสามคนในเรื่องของความ รักเพราะว่ามันเป็นไพ่สองถ้วยสองถ้วยเนี่ยมันเป็นไพ่ของความรู้สึกที่เท่าเทียมแต่ทีนี้อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงเพราะว่ามันมากับสามดาบนั่นหมายถึงว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่มันอาจจะมีเรื่องของบุคคลอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องตอนแรกพอมีโควิดปุ๊บรอบแรกเราก็รู้สึกยอดคนแบบอยู่บ้านก็ดู YouTube จ้าอยู่บ้านรู้สึกชีวิตตอนนี้เราจะเป็นยังไงต่อไปก็ดูดวงแต่กลายเป็นว่าตอนนี้พอมันเข้ามาในยุคที่เศรษฐกิจมันเริ่มแย่ละหลายๆครั้งที่แบบคนส่งคิวมาจองดวงแล้วเราก็แบบพิมพ์มาว่าขอเงินคืนได้ไหมเขาแบบไม่มีเงินซื้อข้าวเราก็โอนคืนเพราะเรารู้สึกว่าเออก็เป็นอะไรที่จำเป็นจริงๆอะเรารู้สึกว่าข้าวก็ต้องมาก่อนเราอยู่แล้วการดูดวงมันเป็นการรู้อนาคตก็จริงแต่ข้าวนะมันเป็นวันพรุ่งนี้วันนี้ด้วยซ้ำที่เราจะต้องกินมันไม่ใช่อีกแบบ สามสี่ เดือนห้าเดือนเพราะฉะนั้นเป็นนกนกคงเลือกข้าวก่อนซึ่งมันก็โดนเราโดยตรงถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้โดนเป็นยอดใหญ่ๆแต่มันก็โดนเขาก็จะขอเงินคืนอะไรเงี้ยซึ่งในแต่ละรอบก็ค่อนข้างเยอะนะคะประมาณ สองสาม คนอะไรเงี้ยเวลาที่เราจะรับมือกับคนที่มาดูดวงถ้าเขาไม่ได้อยู่ในสภาวะจิตใจที่เขาสามารถที่จะดูดวงได้เรามีวิธีการในการสื่อสารยังไงที่จะบอกเขาว่าเออตอนนี้เขาน่าจะยังไม่พร้อมในเรื่องของการดูดวงเราให้เขาไปฮิวตัวเองก่อนอย่าลืมว่าการดูดวงเนี่ยเราต้องบอกคำตอบที่เป็นจริงกับเขาเท่านั้นเราไม่สามารถบอกคำตอบที่มันเติมแต่งไปได้เราเห็นแค่ไหนเราต้องอ่านแค่นั้นเพราะฉะนั้นถ้าเขาไม่ได้อยู่ในสภาวะจิตใจที่เขาสามารถที่จะรับคำตอบว่ามันเป็นแบบ yes หรือว่ามันเป็น no ได้เนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะไม่ดีต่อใจเขาในระยะยาวการมาถึงจุดนี้มันไม่ได้มาจากการที่โปรโมทใดๆทั้งสิ้นแต่ว่ามันมาจากการที่ส่วนหนึ่งเรารู้ว่ากลุ่ม target เราเป็นใครแล้วเราก็เข้าไปจับเขาให้ได้ใกล้มากยิ่งขึ้นเวลาที่เขารู้สึกว่าแบบไม่สบายใจแล้วเขาอยากจะเข้าถึงอะไรเงี้ยมันก็ยิ่งทำให้การดูดวงเป็นอะไรที่จับต้องได้ง่ายมากยิ่งขึ้นเราอยากให้ช่องเราเป็นช่องที่เขาไม่ได้รู้สึกว่าแบบหมอดูเป็นคนที่แบบเขาต้องมาไหว้เขาต้องมาบูชาหรืออะไรเงี้ยคือเราไม่ใช่แบบนั้นเราคือมนุษย์ธรรมดาแต่เราอยากให้เขามีความรู้สึกว่าโอเคเขาอยาก interact กับเราเขาอยากจะพูดคุยเขาอยากได้รับคำปรึกษาเขาอยากได้คำพูดที่มันเป็นคำพูดที่เขาไปตัดสินใจกับชีวิตเขาได้มากกว่า ยอดวิวใน YouTube ด้วย แล้วก็จะมีในเรื่องของการเปิดดูดวงส่วนตัวด้วย โปรโมทให้ทาง product บ้างในแบบ Instagram หรือลงโพสต์หน้า Facebook เลยที่มันไม่ใช่แค่แบบ story ที่แบบวันหนึ่งก็หมดไป แล้วก็จะมียอดไลฟ์ก็จะมีจากทางจุกบ้าง เราต้องหาว่า key ของงานเรามันคืออะไร key ของงานเราคือ toxic ให้ได้น้อยที่สุด ถ้าสมมติว่าช่วงเนี้ยเราแบบนอยหรือว่าเรามีเรื่องของความ down อะไรเงี้ย มันก็ทำให้แบบคำทำนายที่ออกมามันดิ่งลงไปหมดเลย และยิ่งคำทำนายส่วนตัวยิ่งแบบแย่เข้าไปใหญ่ มันก็เลยจำเป็นมากๆที่หมอดูจะต้องเป็นคนที่รักษา energy ในชีวิตให้มันบวกให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คนที่ดูช่องเราเป็นคนที่ตั้งแต่อายุ สิบห้า ไปจนถึงอายุ สามสิบ เพราะฉะนั้นคนเหล่านี้เป็นวัยเรียนวัยทำงาน หรือแม้กระทั่งวัยที่แบบว่าเขายังไม่มีวุฒิภาวะมากพอ เรารู้สึกว่าจริงๆคนที่ดูดวงถ้าเขาไม่มีปัญหาจริงๆเขาคงไม่ตัดสินใจดูค่ะประเด็นก็คือเขาไม่ได้อยากมาฟังว่าปัญหามันคืออะไร แต่เขาอยากมาฟังว่ามันพอจะมีหวังในปัญหานั้นไหมที่เขาจะแก้ได้ หรือมันจะไปในทิศทางที่ดีขึ้น มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าการที่เราแบบพูดอะไรที่มันเป็นเชิงบวก มันจะทำให้หลาย ๆ อย่างมันดีขึ้น ก็ต้อง base on ไพ่แหละ เพราะว่าถ้าสมมติว่าเราพูดอะไรที่นอกเหนือจากไพ่หรือไม่ได้พูดอะไรตามไพ่อย่างเงี้ย มันก็จะกลายเป็นความคิดของเราเอง จะมีเรื่องของการให้ปรึกษาเกี่ยวข้องกับความรักเยอะมากๆ ล่าสุดที่ทำกับจุ๊บอย่างเงี้ยก็จะเป็นคอนเทนต์ที่คล้ายๆกับ Clubhouse แหละ แต่ว่าให้เรามีโอกาสได้มาพูดคุย คนที่มาดูดวงเขามีปัญหา เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาอยากได้คือกำลังใจแล้วก็การรับฟังมันไม่ใช่แค่แบบดูดวงอย่างเดียว แต่มันเป็นเรื่องของการให้คำปรึกษาได้ด้วย ปริญญาตรีเรียนบริหารธุรกิจค่ะ เอกผู้ประกอบการ แล้วก็ปอโทเรียนคณะทรัพยากรมนุษย์ นกชอบพวกเกี่ยวข้องกับจิตวิทยาค่ะ การคิดอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับพวกสถิติ การบันทึกความจดจำของคน พฤติกรรมของมนุษย์มันน่าสนใจ ตอนที่แบบตัดสินใจเรียนตอนนั้นยังไม่ได้มี knowledge อะไรที่เกี่ยวข้องกับการดูดวงเลย ก็แค่รู้สึกว่าเออแบบอยากเรียนที่เกี่ยวข้องกับมนุษย์เท่านั้นเอง จริงๆแล้วตัวนกอะอกหักก่อน เราก็รู้สึกว่าเออเราอยากจะดูดวง อยากจะรู้ว่าเอ้ยความรักของเราจะเป็นยังไงเขาจะกลับมาไหมแล้วพอเราแบบเริ่มดูดวงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็กลายเป็นว่าเราไม่ได้อยากได้คำตอบแหละแต่เหมือนเรารู้สึกชอบมากกว่า เริ่มจากการเปิด YouTube แม่หมอแต่ละช่องก็ยังไม่ได้เยอะมาก มันก็เลยจำเป็นจะต้องไปดูต่างประเทศทำให้เราแบบค่อนข้างที่จะซึมซับพอมันผ่านไปสักระยะหนึ่งเราก็เลยไปเรียน short course อาจารย์เขาก็บอกว่าเออเนี่ยถ้าเป็นไปได้ไปหาทางของตัวเองได้จะดีมาก พอเราเริ่มศึกษาในระดับหนึ่งก็เลยลองขอเพื่อนในคลาสตอนเรียนปอโทแบบขอดูดวงให้ได้ไหมแต่เราก็ขอเก็บค่าครูเขานะคะ ก็เก็บแบบห้าบาทสิบบาทอะไรเงี้ยพอเก็บค่าครูปุ๊บเราก็ต้องเอาไปทำบุญโอเคเราก็เริ่มรู้สึกว่าเออทางเนี้ยเราชอบนะทำ thesis จบก็รู้สึกว่าเออเราว่างก็เลยตัดสินใจ ทำคลิปลง YouTube เว้นไว้สักประมาณเดือนหนึ่งที่ไม่ได้กลับไปดูเลยคลิปเดียวพอกลับไปดูปุ๊บแบบเฮ้ยคนดูเยอะนี่ตอนนั้นประมาณ สองพัน กว่าวิวที่เข้ามาดูก็เลยเริ่มรู้สึกว่าเออเราอยากทำจริงจังแล้วจากการเป็นช่องเล็กๆแล้วก็ทำแบบอย่างเงี้ยมาเรื่อยๆเรื่อยๆคือช่องเราเป็นช่องเรื่องความรักโดนคอมเมนต์เยอะมากว่าอะไรดูแต่ความรักเว่นเวอร์แต่ก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าช่องเนี้ยมันเกิดจากการที่นกว่าอกหักมาก่อนทุกคนมีคอนเทนต์ที่ไม่เหมือนกันค่ะตัวนกมีความรู้สึกว่ามันเหมือนมันโตมาแบบนี้ตั้งแต่ต้นแล้วอะช่องเรามันเป็นช่องเอกในเรื่องของความรักตอนที่เราไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักอะเราย่อมรู้ดีว่าความรู้สึกมันแย่ขนาดไหนหรือเราต้องการที่พึ่งมากแค่ไหนหรือเราต้องไปหาหมอดูเยอะมากแค่ไหนเพื่อที่จะทำให้ความรู้สึกเนี่ยมันออกไปเพราะฉะนั้นช่อง Bird Eye View ก็จะเป็นช่องในเรื่องของความรักเพราะเรารู้สึกอยากจะฮิวคนที่มีปัญหาเรื่องนี้ให้ได้มากที่สุด